โอ้นี่จ้า
ครับผม
โถนอนตรงไหนก็ต้องมีแบกภาระไว้เนาะลูกเนาะ
ผมน้องไม่หลับฮะจะไม่ น้องเฝ้ากิจการฮะ
อืมน่าสงสารที่สุดเลยอะ
สงสารใครฮะ
สงสารน้องนินนะสิลูก
นะฮะ
ครับ แล้วพี่ๆเขาไปไหนกันนะครับ ไม่เห็นมานอนเฝ้าของอะไร
พี่พี่เขาไปไหนไม่รู้ฮะ ผมต้องมาทำงานฮะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะ
อืม <laughs> ดำหมดเลยเนาะลูกเนาะ
ตักเด็กฮะขอขอโทษค่ะ
<laughs> โอ้ตายแล้วลูกน่าสงสารที่สุดเลยอะ ถึงแม้จะนอนก็ยังจะต้อง มีของมาไว้เนาะจะต้องกลัวหายอะลูกหรือว่าจะขาย
โอ้ยอย่างก็เซ็ตไว้เลยฮะ
หรือว่าขายตลอดเลยชีวิตอะ
ใครจะหลอกฮะชีวิตฮะอย่างก็เซ็ตไว้เลยฮะ
โอ้เฮีย
อกไก่ฟุตแดงโปรตีนสูงฮะ
ครับ
ใครสนใจดูใต้คอมเมนต์รายละเอียดฮะ
ครับ อือหือนอน นอนตรงไหนก็มีแต่ของขายนะลูกเนาะ แหวกแหวกนอนเนาะลูก
ใคร ว่าเวทนอนนะ
เออเขาซื้อไป เอฟ ซี เขาซื้อเยอะหน่อยเราก็ต้องมีที่นอน โอ้บินยุงบินออกจากตูดเลยน่ะ
เฮ้ย จอยเลยบินไม่รู้
<laughs> เอ๊ะยุงยุงก็ไปกบดานในตูดแมวได้เหรอ หรือว่าแมวไอ้นี่ปล่อยยุงออกมาจากตูดได้ โอ้นอนเถอะลูกไม่ต้องกังวลอะไรแล้วลูก เดี๋ยว เอฟ ซี เขาก็ซื้อเองอะครับ
นะ
ครับ เอฟ ซี เขาซื้อเองไม่ต้องกังวลเรื่องขายขนมขายของอะลูก
ผมใจใจหลับด้วยแล้วฮะ
ครับ อืมต้องแม่บอกเนาะโถนอนตาประหลับประเหลือกประเหลือกประหลับอยู่น่ะ ให้หลับได้หลับได้นอนสักทีนะลูกเนาะโอ้นอนตายตาหลับแล้วลูกกู เอาอีน้องนุ่นมึงเห็นน้องไหมเนี่ยวันๆไม่ได้หลับได้นอนน่ะคอยจะจะจ้องขายของเพราะว่าของขายไม่หมดอ่ะ
นี่นอนได้เลยเดี๋ยวพี่ดูแลกิจการต่อเลย
ดูแลอะไรแล้วมึงนอนจนขี้ตาฉ่ำมาเนี่ย
นี่งานเต็มจริงนะมี่
<laughs> นะมี่อ่ะ สงสารน้องนะโถเพิ่งจะได้นอนกับเขาน่ะ โอ้ยตายแล้วลูก นินแม้กระทั่งนอนยังเอาของมาขายอะดูสิน่ะ โถน่าสงสารเนาะ
ยังยังจะเริ่มง่วงนะมี่
อืมมา
อืม
เพิ่งตื่นเนี่ยนะจะเริ่มง่วงอีกแล้วเหรอ
ยัง ยังง่วงแล้ว
อืมเอาไปนอนขายตรงนี้น้องนุ่นอ่ะ
นี่
เออ
ทำไมยังขายตลอดอะมี่
ขายสิลูกมันจะสิ้นเดือนสิ้นปีกันแล้วอะลูก
นี่
จ้า
ยังไม่เข้าใจเลย
เออขายให้ลูกเนี่ยเนาะ มันใกล้จะหมดแล้วเราจะได้สั่งมานะลูกเดี๋ยวก็ติด สงกงสงกรานอะไรอีกลูกขายเลย
นี่
นอนนะลูกเนี่ยนี่เนี่ยพรมที่แม่ซื้อมาเมื่อวานนอนเลยลูกนอน นอนใกล้ลูกกระโปรงเนี่ยลูก
นี่นี่แมวนี่
อืมอ่ะขายเลยค่ะ
ไอ้นี่มันจ่ายไปแล้ว
ช่วย ช่วยช่วยน้องมั่งลูก
อากาศวิจัยโปรตีนสูงนะ
ที่คนที่ช่วยช่วยที่สุดนี่คือน้องพี่โบ
โอ้
เออ พี่โบโอ้โหโน่นดูสิคะนอนตายตาไม่หลับเลยเนาะลูกกูแต่ละคน
ผมน่ารักไม่ให้น้องอย่างเนี้ยฮะ
น่ารักที่สุด
นะ
ครับ
ไอ้
น่ารักเนาะลูกๆอ่ะ
พี่หนึ่งจะไม่ถ่ายผมใกล้จังฮะ
พี่เหน่งเขาก็อย่างนั้น
ไม่ซูมเลยจมูกผมไปเลยเลยฮะ
อืมจมูกบุบวับบุบวับบุบวับอยู่นะ โอ
ไอ้
โถนางสารเนาะนอนยังห่วงขายของอีกเนาะนั่งตรงไหนก็ของแบกหลังไปลูกเราต้องขายของ ครับ ชีวิตเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราก็ต้องขายของลูก
เป็นพ่อค้าฮะ
ครับ
นอนขายก็ได้ฮะ
ครับนอนขายก็ได้เราชิวๆอยู่แล้ว
ชิวๆฮะ
ครับ